อวยพรให้พี่น้องเบิ่งสุคนเนี่ยเอาเอาเอาสุคนเลยเอาทั่วประเทศเลยเอา
เทวเทวดาก็ดีแม่นางธรณีก็ดีเด้อเมื่อนี้พี่น้องทั้งใกล้ผู้ละทั้งอันนั้น
สาธุนะครับ
พังภาคใต้เลยเนาะ
แต่ทั่ว ทั่วประเทศทั่วประเทศ
เออเออทั่วทั่วประเทศเด้
ที่เบิ่งอยู่ครับ
อเพิ่นมาโอ้เพียง
ให้มาหาตองงวดแต่ว่างวดที่แล้วนี่บอกถือโอ้ยจะมันถือคักถือแน่เนาะ เออบอกถือหลายคน นะครับ เป็นจังได๋ไงงวดนี้ฝันเราบ่
นะ
ฝันหรือยังฝันจะเขียนให้แล้วก็มาฝันที่หลังบ่
บ่ เที่ยวที่แล้วก็บ่ผันดอกแต่ว่าเขียนให้แล้ว
อ๋อเขียนให้แล้วมาฝัน
เออบ้านนี้เขียนให้แล้วมาผันกลางคืน มาผันกลางคืนผันว่าอันนั้นเกี่ยวหญ้าใช้รถเข็น
อ๋อ อืม
ในหนองตะปูนั่นแก้ขึ้นมาบ่ได้มันหนักพอ
พ่อ
เอาก็เกียนเอาเอาเอาเกียนมาใส่
แล้วบ่ได้ไปไสอยู่แต่บ้าน
เออเอาเอาเกียนมาใส่เอาหญ้าเอาหญ้าว่ายกูตาบอดบอดไอ้น้อสีเขียวงัวขึ้นขึ้นพัง น้องจงตะปูได้น้อน้อว่า มันใช่หญ้าเต็มว่า
อ๋อ ครับ
บ้านกู โอ้ยกูผันแบบกู เลขออกแล้วถึงแล้วเลขถึงแล้วว่า
ถูกแล้วถูกแท้ๆอันอันอันงวดที่แล้วอันอันว่าห้าแปดนั่นบ่โอ
เออถึงแล้วว่า เออว่าว่าหาแปดนี่แหละ
้ ครับ
เออ
อืม
หันหน้าไปทางพุ่นหันหน้าไปทางซ้ายหันหน้าไปตรงๆหันหน้าไปทางซ้ายพ่อใหญ่
อ่าเดี๋ยวว่าเป็นหยังดอกเดี๋ยวผมหันเอกกล่องเอง ฝันฝันว่าจะได้ก็ไปหาตะปู
เออ ผันว่าไปเกี่ยวหญ้าอยู่หนองตะปูเขาละเขามันถอกออก
อ๋อ ครับ อืม
มานี่มันแกงเขียวอยู่
ครับ
เขียวกับมานี่เอาขึ้นมาบ่ได้ไปน้อสิมาสุกสุกรถสุกขึ้นมาซอยมานี่ก็เอาเกี้ยน
อืม
ลงไปใส่อีกว่านี่ มานี่ป้าเห็นไอ้น้อตาบอดบอดจังสีขี้เอางัวเกี้ยนขึ้นขึ้นพังสาได้น้อว่า
อ๋อ
เออผัน มันมันผันสองเทือ
ฝันสองเทื่อ
เออ เกิดผันทีเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันผันสองเทือเอา
อืม
เอาอันนั้น ยาชะลดเข็นแล้วก็เอาเอาขึ้นมาว่างไว้มันเอา เอาก็เกี้ยนลงไปใส่
ครับ
เออไปใส่บ้านนี้เฮ็ดใจไหนน้อสิเคี้ยวงัวเกี้ยนขึ้น ขึ้นพัง อันนั้นพังพังสาได้น้อขึ้นสั้นได้น้อว่า
อืม มาถึงเอาขึ้นได้บ่ล่ะพ่อใหญ่
ฮะ
เอาขึ้นได้บ่
มันบ่ทันได้เอาขึ้นแล้วเจ้าของกดหัวเมียก่อน
หูเมื่อก่อน
เออ
เออ อืม ว่าฝันดีขนาดเลยงวดที่แล้วว่าสิตามไปหาผมขนาดแน่บ่เห็นหงเลยนี่ยัง
เออ
สิให้ลูกหลานพาตามไปหาเลยวะ
โอ้ยว่าว่าสิไปแล้วสิไปซื้อว่าผันโอ้ยผันแบบนี้นี่เคยผันมาเกี่ยวกับอีเพี้ยนผันน้ำไหนกับผันนี่
เออ
ถือเลขโลดอีเพี้ยนนี่ถือเป็นร้อยพุ่นไหน
ถือ โอ้แต่ฝันแบบนี้ถือเป็นร้อยเลย
เออ เออถือเป็นร้อย
แล้วว่าแต่เลขบ่ได้ออกมื้อนั้น
พุ่นแหละ
โอ้จำจำมือเลขออกผิด
เออแล้วว่าแต่บ่ได้ออกมื้อนั้น
เออ
ผันกันเลยผัน ผันว่า
แล้วว่าสิให้ไปซื้อเลขซื้อเลขไหน
มีคนเอาของมา
อืม จำมือเลขออกผิดมือ
โอ้ยมันโดนโพด
โอ้
โอ้ยขันมันบ่โดนเนี่ยมันจำบ่ได้นะมันจำมือมันออกบ่ได้
อืมครับ
เออเออก็มันจักสิแม่นมือใดเด้อมือเลขออกว่า
โอ้
ว่าตัวที่ซื้อเลขว่าที่ซื้อเคยซื้อ
ครับ
เออ
อืม
ผัน ผันว่าได้ขนของ ปีนี้ก็ผันว่าได้หาบน้ำมาอันนั้นสองคน
ครับ
หาหาบน้ำมาเฮือนอันนั้น มาหอดเฮือนพอที่ท้องนี่เฮือนหมอเสียเราเนี่ย
อืม
ว่าไม่ค้าน มันมันหักหัวคู่กับกระเสียหักบ้านนี้แล้วเอาว่างมาหัน
ครับ อืม
ให้ให้เขาหามน้ำมามา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เทลงไว้มาถ่ายมาเปียน้ำเมื่อใดเด้อว่า
ครับ
บ้านนี้ก็ เนี่ยบ้านนี้เพื่อนก็ถือเธอได้แปดสิบบาทบ่ ทุนไหนเออ
อ๋อตอนนั้นถือแปดสิบบาท
เออ
บอกให้ลูกซื้อ
เออบอกก็ผันนี่ว่า
ฝันดีอ๋อครับ
เออผันผันผันผู้ผันแบบนี้เลข มึงมึงมึงซื้อเลขต้องถือ
อืม
เออว่าว่าก็ ลูกนะ
อืม
ขันผันเกี่ยวใส่กำเพื่อนท่านนั่นสิกัน
ถือโลดถือโลด
ออก คือคือโลดคือคือเลขเลขเฮือนนี่เลข
อืมเฮียนมาถือตัวนี้ให้แหน่
เออการผันเกี่ยวเกี่ยวใส่เฮือนนี่
ว่าถือถือจั่งซี้ไว้ฟังให้เราเออนั่นจั่งซี้แหละ
เออ วันว่า มีคนมาหลายๆเต็มเฮือนเต็มท่านนี่ถือ
เต็มเฮือนเต็มซ่านเลย
เออถือเลย
อืมถือโลด
เออเออถือ ถือโลดคันมีคนมาเต็มเฮือน
อืม บ่ อืม
เออ
บ่
ผัน
บ่ถึงมาดนแล้วอันตั้งแต่กักโตมาว่าหันถือเจ็ดงวด
บ่ แต่โอ้ตั้งแต่พุ่นถือมาเจ็ดงวด
เออถือเจ็ด
เออโอ้มันถือมา
อืม
วันนี้
หลายเทื่อละเด้
ถือมาหลายงวดแล้ว
เออหลายงวดแล้ว
อืม
เออ
ช่วงนั้นเลขอันได้สองเจ็ดเจ็ดหนึ่งออกแต่เลขเก่าๆ
อืม ครับ อืม
มันก็
กักโตฝันฮอดได้เลขหกโตหากอันมันออกไปซื้อบ่ได้
บ่ โอ้ออกไปซื้อบ่ได้
อันนี้
เออ
เดี๋ยวงวดนี้ละเมียนอีกเนาะงวดวันที่สองงวดนี้งวดนี้ออกวันที่สองเด้อจำไว้
มัน บ่เออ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 วันวันวันที่
บ่
ครับ
สอง
ออกวันที่สองเดือน
เดือนเดือนนี้ละ
พฤษภา
พฤษภาพฤษภาเดือนนี้แหละ
เดือน เออ
อืมออกวันที่สอง
เออ
งวดนี้ออกวันที่สอง
ถ้า ให้ แล้วคือเลขเลย
โอ้ยพ่อในผู้ใดถือเลขแค่นั้น
คือเลย
อืม
โอ้ยอย่าทัดเปล่า
ยาสีว่าทั้งสั้นเถอะเออนะให้สองตัวพ่อเพิ่นว่า
อย่าจะว่า เออ
เออให้สองตัวพ่อเจ็ดสามเด้อครับ เด้อเอาเขียนเขียนเขียนคือตอนนั้นเบิ่งเอาลองเขียนเบิ่งมันสิคือบ่ อืมมันสิคือเก่าบ่
บ่
ครับ มันสิคือเก่าบ่
อืมเหมือนกัน
เอาไม้บ่เอาลบ เขียนใส่ดินจะได้ออกเท่านั้นได้เนี่ย คือซึบ โอ้
แม่นสามบ่อย
แมนครับ โอเคแล้ว โอ้ ชัดเจน ชัดเจน
เออ
ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ สองพฤษภาคม
วันที่สอง
พศ
อืม แล้ว
หกสิบห้า
อืม
ครับสองพฤษภาคมพศหกสิบห้าใครเห็นเลขแล้วก็พิมพ์สาธุนะครับ ทุกคนเด้อ พิมพ์สาธุใครพิมพ์ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ก็พอใหญ่
เออ
ขอให้มั่งให้มีเนาะพอใหญ่เนาะ
เอ อ
ให้รวยรวยเฮงเฮง
ขอให้ถึงหวยรวยเบอร์นะให้คำให้คุณ
อืม ให้คำให้คูณ
ง่ายนี่ถ้ามาค่าคือ
ถึงเลขถึงเบอร์
อืม อืม
เออ
ให้หายจากโควิดเนาะ
เออให้มันหาย
สาธุสาธุ
หายคอหายโศก
เออ
หายจากโรคข้อบิดไปนี่ก็ให้มันช่วงให้มันเศร้าไปซะ
อ่ะ ครับ
ให้มันหนีใกล้ๆเด้อโรคโควิดจะมาไกลลูกไก่หลานได้ไก่พี่ไก่น้องให้มันไปอยู่พูดประเทศเขาพูดล่ะอย่ามาเด้
ครับ ครับ
เอออย่ามาไกลประเทศไทย ให้ไปอยู่ประเทศอื่น
อืม
<coughs> แค่เสียใจคือจังหูจากอันนั้นพี่น้อง
หืม
ถ้าแกมุนไปพุ่นบ่เคยไปหาเขาอยู่บ่
โอ้เพิ่นเบิ่งนี่นี่นี่เบิ่งในเพิ่นเบิ่งในโทรทัศน์เพิ่นเบิ่งในโทรทัศน์โทรศัพท์
บ่
ครับ
บ่
เบิ่งใน YouTube
ครับ
เออ
เออ
เออไป
อวยพรให้พี่น้องเบิ่งสุคนเนี่ยเอาเอาเอาสุคนเลยเอาทั่วประเทศเลยเอา เอาพ่อใหญ่เอาทั่วประเทศเลยเธอนี่ อวยพรให้พี่น้องทั่วประเทศเลยที่เบิ่งอยู่
เออ
ครับ
ให้อวยพรให้อีกบ่
ครับให้พี่น้องถือเจ็ดสามนี่ลองเอาเจ็ดสามนี่ไปเสี่ยงเบิ่ง
บ่ เออ สาธุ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 เด้อเทวเทวดาก็ดีแม่นางธรณีก็ดีเด้อเมื่อนี้พี่น้องทั้งใกล้ผู้ลาทั้งอันนั้น
อ่ะสาธุเด้อใครพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
ทั้งภาคใต้เลยเนาะ
แต่ทั่ว ทั่วประเทศทั่วประเทศ
เออเออทั่วทั่วประเทศเด้
ที่เบิ่งอยู่ครับ
อเพิ่นมา ของหวยด้วยเบอร์นำเด้อช่วงนี้ขอให้ออกให้มัน ให้มันแม่นๆเด้อแต่จะไว้เสียบอกแค่อย่าไปบอกเพิ่นเด้ออย่าไปตัวเพิ่นเลย
ครับ
ให้บอกขัดสัตว์ที่ เคยสอบเกิดจังบอกเพิ่นบ่ได้บอกอะอย่าจะไปบอกจะไปไกลอย่าไปไทยเพิ่นเด้อบ้าน
ครับ สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้
ให้เบิดโรคโควิดโคหยังก็ให้มันช่วงให้มันเศร้าเบิดทั่วประเทศ
อบ้านได้ขอ พี่ น้อง อันนั้น ญาติพี่น้องทั่วประเทศอีกเด้อจะได้อวยพรให้
ครับ
พี่น้อง สาธุเด้อบ้านในเทวเทวดาก็ได้แม่นางธรณีก็ดี ทั้งว่าให้ <coughs> ให้หายคอหายโศกหายโรคหายไข้หายคอขีดเสนียดจังไรเด้อยาโพมันหารยายผ้านันห้าให้อยู่สมเย็นมีสุขอันตรายภัยสุขใจสิมีมาไกลเจ็บปวดไข้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้พี่น้อง
สาธุ สาธุสาธุ
ทางใกล้ผุ่นขอให้มีอายุยืนยาวมั่นพันปีเป็นขนาดจะเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามไหนขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถึงหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องเลยอยากได้ทองก็ให้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลังเขาให้เต็มบ้านให้ล้นเหลือ
อืม อืม อืม
นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านก็ให้มีเงินล้านแลนเข้ามือ
อืม
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมกินเย็นเด้อความเจ็บก็ยาสุได้ความไข้ก็ยาสุมี
อืม
ขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุขอให้มีอายุยั่งยืนโอมเพียง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง